เอายังเอายัง
เอาเลยเต็มเลยจัดเลย โอ้ จาง จางช่างเพิ่งกลับจาก จากรื้อตึกที่สวนจตุจักรมาครับ
โอ้ยเกือบตายครับ
เนี่ย
วิ่งแทบไม่ทัน
ดีแล้วดีแล้วกลับบ้านมาก่อนไม่ได้ไปอยู่ตึกกับเขาครับ
ดีนะผมเบี้ยวงาน
นี่แหละ อ๋อ อ๋อเอาตัวใหญ่ได้ไหม หรืองัดตัวดำมาใหญ่อะ สองชั่วโมงอะเพิ่งได้ได้ข้างหน้ามาเดี๋ยว โอ้ ว่าแกตัดเถอะ เนี่ยค้อนใหญ่แม่งเลยเนี่ย ค้อนใหญ่ทุบ เจาะอีกยัน เจาะอีกสองรูนะติดอยู่ เออ โยกอย่างนั้นครับโยกไปโยกมาไม่โยกไปโยกมางั้นขาด เอาคืนเอาคืนนั่นเหล็กนั่นน่ะ โอ้ย แข็งมากครับ กว่าจะออกได้แต่ละตัวไม่ง่ายอ่ะ <coughs> โอ้โห กล้องมองไม่เห็น ภาพไม่ชัดเลย ครับ มีคนส่องไฟมีคนตีครับ ทำเหมือนจะไปตีกบอย่างนั้นแหละ ครับครับ โอ้ยเจ๋วเลยว่าข้างหนึ่ง เอาไอ้คิมล็อกโยกไหมแล้วแต่นะ โยกไปโยกมาโยกไปโยกมาครับอย่างนั้นโยกไปโยกมา ไม่โยกกลับไปกลับมานะ เสียบตรงกลางได้ไหม เสียบตรงกลางร่องใหญ่แล้วโยกกลับไปกลับมาเอออย่างนั้นได้อยู่ โยกงั้นแหละครับ โยกไปอย่างนั้นแหละขาดครับอย่างนั้นแหละได้อยู่อย่างนั้นแหละเจ้าโอ้โหใจเย็นให้ยูทูบเบอร์เห็นด้วยดิ โอ้ขาดแล้วครับ โอ้ เจ๋วเลยเอาคืนอันนี้อย่าทิ้งนะไว้ตรงกลางนู่นนะไม่ใต้รถอ่ะ นั่นแหละเอาคืนนะ ทีนี้จะพายังไงเดี๋ยวดูร่องพาก่อน ตีข้างบนมาครับเนี่ย ตีด้านบนอย่างเดียวข้างล่างเดียวแก๊ส <coughs> เอาเหล็กยาวไหม เหล็กยาว แข็งแข็งมากเลยครับ อืม อืมอืมอืมออกแล้วเนี่ย เออมาอยู่อ่ะ อืม อ๋อทุบทุบมาหน่อยออกออกแล้วนะ โอ้ย ไหนดูร่องตรงกลางนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันต้องแงะนี่เจาะเม็ดนี้ออก
เออออกแล้วข้างบนเลยเจาะไปสองเมตรเองนะ ไหนติดข้างบนนิดเดียว ตรงไหนนั่นวะ โอ้อ๋อเจาะไป ทำไมไม่สว่างเลยวะโหบังแสง
โอ้อันนี้เกือบได้ต้นนี้อันนี้เกือบ
เออ ไหนไปฉายมาดิไหม ชอบ บังแสงยูทูบเบอร์หมดเลย เดี๋ยวมีเรื่องเนี่ย รู้แล้วจะพาใครไปเจาะเซฟรู้แล้ว
นี่นะก็ตาก็ให้
เจอแล้วเจอตัวแล้วหาตั้งนาน เซฟแบบไหนก็เจาะได้ถ้าเจาะกันนี้ได้แล้ว
เซฟอยู่ไหน
เออ
พี่จ๋ามีเซฟไหมผมเจาะดูก่อน
เออรู้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวตีนี้ออกไปเดี๋ยวพานี่กลางตรงนี้
ได้ยัง
โอ้โหแม่ง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ โอ้โห ยากครับยากมากกว่าจะได้ อ่าลองตีอีกทีนะข้างบน
ตีไป
ไม่รู้คิดไม่ออก เอาไปฉาย ผมดูยังเหนื่อยแทนเลยนะเอาจริงผมเก็ตแล้วเนี่ย ไม่มีข้อแม้หรอก ผมไปไม่ได้เก็ตอย่างเดียว
เอาข้างนี้ก่อนเลย นี่
เอาค้อนใหญ่ไปนั่นนี่ค้อนใหญ่นี่เนาะ
เอาข้างนี้ก่อน
โอ้โห ชิด ไม่ออกครับ มันเหมือนจะง่ายไม่ง่ายหรอกเอาค้อนใหญ่ก็เอานะ
อันนี้ก็โฟร์แมนคนนี้ก็โฟร์แมน
โอ้วิ่งเมียน
ซิกซิกแมน ดู ไม่ ไม่เถียงสักคำนะ
ออกแล้วตัวนี้
ออกแล้วอยู่แล้ว
ข้างบนออกแล้วแต่ข้างล่างยังอยู่
เดี๋ยวสนับสนุนสปอตไลท์สอง
โอ้ เอาตัวใหญ่เหล็กใหญ่เนี่ย นี่ค้อนใหญ่นะตัวนี้นะเนี่ยนี้ก็ได้ค้อนนี้ ลุกได้แล้วแต่ <coughs> เลือกเอา เอาค้อนด้ามเหล็กอ่ะ ไม่ออกครับ
เพราะว่าทางตบตัดนะ
โอ้โห ไม่ออก อืมอืมอืม สองชั่วโมงสองคนเลยได้แค่นี้ เออ หลับแล้ว ฝนตกอีก เอาค้อนใหญ่ตีเหล็กสีดำใหญ่ได้ไหม ตีมาจากทางนู้นเลย ติดตรงไหนไม่รู้หรอก โอ้ โอ้เย็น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  อืม ติดตรงไหนอีก แก๊สหรือเปล่า โอ้ไม่ออกครับ กว่าจะได้แผ่นหนึ่งตั้งนานเลยนะ แข็งมากเลยโอ้ สองชั้น ดันหน่อยไหมช่าง ดันตรงนี้หน่อย ดันให้ออกตรงนี้หน่อย เอามาแรงดันหน่อย มีแรงเนี่ยดัน ครับเอานี่นี่เขาต่อ สองอันอันนี้เลย <coughs> ใส่ตรงนี้เนี่ย นี่เนี่ยเนี่ยครับ น่าจะพออยู่ขนาดนี้ลองดูนะ ให้ติยันจับให้ ครับ เอองั้นตรงไหนก็ได้วางวางไป ไม่ต้องต้องแข็งแข็งตรงนี้แข็งแข็ง มันไม่แข็งตรงนี้เลยเนี่ย เอาไม้วางเนี่ย ครับได้ได้อยู่ ใส่ไปเลยได้อยู่ เออเออเอาค้อนเคาะเข้าไปช่างมันนิดเดียวติยันจับจับแป๊บไปหน่อย ให้ติยันจับแป๊บให้
เอาไปก่อน
ไหน
นั่นแหละใส่มุมนั่นแหละ
ไม่ต้องใส่ก็ได้อะถอดออกเลยนั่นแหละ เอองั้นก็ได้อะ เออเอา ตรงไหนก็ได้ไม่เป็นไรนิดเดียวเองดันนิดเดียวครับเออแค่นั้นดันไป เคาะยันจับไว้ เอออีก อีก เออพอพอ เอาอันนี้ออกไปห่างๆนะพอพอโอ้โห
นี่เอาค้อนเหล็กลงไปเลย
อ๋อเออออกแล้ว เออปล่อยมือติยันไปแล้วเนี่ย เอาไฟฉายส่องข้างนู้นเลยส่องไอ้ตรงข้างนู้นว่ามันยุบไหม ไหนไฟฉายส่องนู้นอ่ะข้างในอ่ะยุบไหม นี่ส่องส่องเนี่ยเออมันยุบไหมวางยุบเด้อส่องไปเออไม่ยุบช่างมันถ้าไม่ยุบดันไป เออไปไหมน่ะเออ ไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ย
ไปอยู่
ยุบไหม
ยุบครับ
ฮะ
ยุบ
แต่ยุบหาไม้มารองไป วางมันหล่นใส่มือ นี่ใส่ตรงนี้เลยใส่เนี่ยได้ไหม
ใส่นี่เลยดันบนนี่เลยปล่อยให้มันหมด
เออใส่นั่นเลย เอาตัวสั้นใส่อะเออใส่แบบนั้นครับไม่เอาตัว
ใส่ตัวนี้ปลายนี่
ไอ้นั้นไม่ต้องถอดออกเอองั้นก็ได้เอาได้อยู่ เออเอาตัวสั้นใส่มีตัวสั้นอยู่
ไปลองนี้นะ
ถึงไหม
นี่ปลายนี่
มันมีตัวสั้นอยู่ไม่รู้อยู่ไหน ไม่เขาต่อสั้นมันมีอยู่ เออ ไอ้ตัวนี้มีตัวตัวสั้นอยู่ในมือแต่ไปหามาครับไม่รู้อยู่ไหนหรอก
นี่แล้ว มันเยอะ
เออแค่นั้นก็ได้เอาโยกไป
เอาเสียบไว้ตัวตัวต่อยาว
โยกไปเลยครับได้ โยกไป ยาวเลยแหละ นี่แม่น่ะไกลหน่อยยันนี่นี่ตัวสั้นมีนี่นี่นี่ตัวสั้นนี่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 ถอดออกดินี่นี่ถอดออกดิ
เออจับไว้จับไว้
นี่นี่ตัวสั้นอยู่เนี่ยถอดออกมาเออหน่อยวิ่งตัวนึงเออแค่นั้นพอดีเลย นั่นแหละถอดนั่นออกพอดีเลยนั่นแหละเออเอ๊ะ ปล่อยไม่แรงก่อน อืมตัวสั้นอยู่
ยกขึ้น ถอดออกไหม ได้ล็อกล่องเลยนี่
เอาข้างบนเลยก็ได้ได้ไหมข้างบนอ่ะ
เอาตรงบนออกเลยถอดถอดออก
เออนั่นเลยเหรอ เออ ล็อกไปแล้วแต่ นี่เอานี่ได้ไหมตัวน้อยนี่ ลองดูดิ เออได้อยู่ได้ไหมเอาค้อนทุบๆหน่อย เอาค้อนใหญ่ทุบๆเข้าไปหน่อย ยันจับไว้เดี๋ยวมันหล่น
ทุบเลยเหรอ
ทุบไปเลยนิดเดียวพอพอโอ้โห ไหนบอกไม่เป็นนี่มันเป็นเลยมันรับระดับช่างอาชีพแล้วเนี่ย เอาจริง
อาชีพไหนอะ อาชีพไหนครับ
ชีพนี้เหลือวางวางไม่แรงหล่นใส่ใส่ขาเด้อไม่แรงอ่ะ ยันไปจับไม่แรงไว้ จับไม่แรงไว้ จับเหล็กไว้ยัน จับไม่แรงไว้กันมันตกมันไม่ตกหรอกจับไว้เฉย เออยกไว้โอ้โห โอเค มาแล้วเด้อมาแล้วเออออกแล้วเด้อ เออ พอละมั้งแล้วแต่ เอาแค่พอดึงออกได้อะแค่นั้นก็เอาแล้ววางมันหล่นเนี่ยไม่แรงจับไว้ยัน อีกสองครั้งอีกสองสามครั้งอ่ะแล้วจับไม่แรงไว้เดี๋ยวตกตกตกเดี๋ยวเดี๋ยวจับไม่แรงก่อนเดี๋ยวตก
โอ้ยแน่นปุ๊บ
จับไว้อย่าประมาท ต้องจับไว้อย่าปล่อยนะ
พอพอพอ ต้องแกะซับบ้างเลย
เอาเอาไม่แรงออกเลยเดี๋ยวตกเดี๋ยวมันหล่นใส่ขา ตายแล้วครับ ก็แค่นั้นแหละผ่าต่อผ่าไปทำไงก็ทำ เออ บอกไม่ได้ โอเคครับ